พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 ผมขึ้นพาดหัวอย่างนี้ ระทึกศาลฎีกา 30 เมษายน แมวไม่หนี แมวไม่หนียืนยันชัดเจนครับ ว่าแมวไม่หนี 17 ปีนี่อยู่ต่างประเทศ เบื่อแล้วพอแล้วจะหนีไปไหนอีก ฉะนั้นวันนี้ขอสู้ตายครับ แมวขอสู้ตาย เหลือเวลาอีก2 วัน วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม ตรงวันที่ 28 เมษายน พรุ่งนี้อังคาร 29 แล้วก็วันพุธที่ 30 ช่วงบ่ายๆศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง จะนำคดีที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ยื่นต่อศาล ให้ไต่สวนคดีชั้น 14 ที่ทักษิณ ไปนอนป่วยอยู่ ว่าเป็นการป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริง ฉะนั้น เรื่องนี้เป็นคดีที่ละเมิดอำนาจศาล ศาลก็บอก ออกคำสั่งมาว่าไม่ให้มีการร้องไม่ให้ผู้ร้องคือคุณชาญชัยหรือใครก็ตามเนี่ย ไปเผยแพร่คำสั่งนี้ไปเผยแพร่รายละเอียด แล้วยังมีอีกหลายหน่วยงานอย่างเช่นกสม.องค์กรสิทธิมนุษยชน ก็ไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ส่งไปที่ศาลปกครองเพื่อเอาความผิดกับนายทักษิณชินวัตร เอาเป็นว่าวันนี้ ศาลรับมีดรอแล้ว พร้อมทั้งองค์คณะของศาลฎีกา และจะเปิดประชุมกันวัน พุธที่ 30 เมษายน ว่ากรมราชทัณฑ์ละเมิดอำนาจศาลจริงหรือไม่ ตามมาตรา 1246 ถ้ากรมราชทัณฑ์ละเมิดอำนาจศาล ก็ต้องจับทักษิณใส่กุญแจมือแล้วก็ยัดคุก ส่วนเจ้าหน้าที่ ระวังนะ จะโดนมาตรา 157 มาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าศาลรับในวันพุธนี้ให้เป็นคดี คาดว่ามันจะจบในเดือน มิถุนายนแน่นอน วันนี้วันที่28เหลืออีก2วันเดือนเมษาก็จากเราไปแล้ว และเป็นที่น่าสังเกต ตอนนี้ชายแดนเขมร ไม่ว่า จังหวัดไหนต่อจังหวัดไหนริมชายแดน ทหารได้สร้างบังเกอร์ตลอดพรมแดน กัมพูชา หลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีมันเกิดอะไรขึ้น กลัวทักษิณหนีสินะเขาเริ่มสร้างบังเกอร์แล้วนะครับ เริ่มสร้างบังเกอร์แล้ว ฉะนั้น ทักษิณเขาบอกเขาจะหนีทำไมอ่ะ เขาจะหนีทำไมติดก็เป็นติดติดคุกก็จะยอมติด หนีมาหลายปีแล้ว17ปีแล้วที่หนีไปอยู่เมืองนอกว้าเววิเวกวิโวเว ตายก็จะตายในบ้านนี่แหละ นี่เขาพูดกับคนใกล้ชิดเขา แล้วจะต้องเอาคนไอ้นี่ให้ได้ Entertainment Complex คือบ่อน casino เพราะเกิดมาทั้งทีแล้ว ชีวิตของตระกูลชินวัตร จะต้องเดินตามรอยของกง ของทวดของกง เพราะต้นตระกูลของชินวัตร คือตระกูลทักษิณเนี่ย ต้นตระกูลเขาก็คือนายชุนเสงแซ่คูเนี่ยเป็นจีนแคะ ย้ายถิ่นฐานจากมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน มาขึ้นฝั่งที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี สร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งได้เป็นนายอากรบ่อนเบี้ย ต่อมาย้ายมาอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ฉะนั้น ไม่หนี ยังไงก็ไม่หนี เพราะต้องทำเรื่องนี้ให้จบ ต้องทำเรื่องบ่อนให้จบ เรื่องพลังงานเชื้อเพลิงที่ใต้เกาะกูด20 ล้านล้านบาท ซึ่งมันมีค่ามหาศาล ตาม MOU ที่ทักษิณได้ทำไว้ เมื่อตอนปี 2544 ทักษิณบอกว่าตรงนี้คือพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเลไหลทวีป นะ ตอนนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีกลุ่มทุนทางการเมือง ใช้นอมินีกวานซื้อหุ้น ของบริษัท มหาชนจำกัด บางจากหรือ BCP เพราะอะไรครับ เพราะเขามั่นใจว่า ถ้าเอาพลังงานใต้เกาะกูดขึ้นมาได้เนี่ย บริษัทบางจาก จะเป็นผู้ดำเนินการ แต่ตอนนี้มันยังติดอยู่ที่เซฟรอน ซึ่งเป็นบริษัทของอเมริกา มันก็จะยุ่งอีลุงตุงนาง อเมริกาจะมาขอเอี่ยวด้วยหรือเปล่า แหมอันนี้น่าคิด ทีนี้ คดีต่างๆเนี่ย ผมบอกให้ฟังได้ทักษิณเขาออกมาท้าทายว่า ใครก็บอกว่าเขาหนี ใครก็บอกให้รีบหนี รีบหนีก่อนวันพุธที่30เขาบอกแล้วว่าเขาไม่หนี เขาจะอยู่เพื่อสู้กับคดี และสู้กับทุกคน มาคราวนี้ มาแก้แค้นไม่ได้มาแก้ไข ฉะนั้นใครที่ทำไว้ จะตามล้างตามเช็ดให้หมด แม้กระทั่งคดี112ก็ไม่หนีเหมือนคนอื่นเขาเขาประกาศกล้องอย่างนี้นะ จะมีการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยในเดือนกรกฎาคม พยานโจทก์10 ปากไต่สวน3นัดจบครับวันที่1วันที่2วันที่3กรกฎาคม แล้วก็สืบพยานจำเลยอีก14 ปาก ใช้เวลา4นัด4วัน15 16 22 23กรกฎาคม ก็เป็นอันว่าจบ พอจบแล้วหลังจากนั้นศาลก็จะทำ คำพิพากษาต่อไป มันยังมีเวลาอีกนานและจะหนีได้ยังไง หลายคนบอกเฮ้ยหนีไปวันนี้เลยคืนนี้เลย นะ หนีไปพรุ่งนี้ก็ได้วันที่29อย่าให้อยู่จนถึงวันที่30ถ้าถึงวันที่30ศาลอาจจะออกหมายขังได้ หลายคน ก็พยายามวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา บอกว่าเฮ้ยทักษิณเนี่ย ขัดพระบรมราชโองการ คดีชั้น14ป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริง ไม่ได้ป่วยจริง ศาลจะต้องออกหมายขังไปขังอีก1 ปีที่เหลืออยู่ นะเพราะเป็นการขัดพระบรมราชโองการ ส่วนคดี112เนี่ย ก็เป็นคดีที่ไปพูดที่เกาหลี นะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพรัชกาลที่9หลายคดีที่ทักษิณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการร่ำรวยผิดปกติศาลให้ริบเงิน 76,000 ล้านบาทกรณีขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซกของสิงคโปร์ไป มติศาล8-8-1นะครับมติของศาลเนี่ย8-1นะว่าทักษิณออกนโยบายขณะเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อช่วยบริษัทของตัวเอง และมีมติ7-2พิพากษาให้ทรัพย์สิน ที่เป็นชื่อของ นายทักษิณคุณหญิงพจมานและคุณยิ่งลักษณ์คุณพานทองแท้คุณบรรณพจน์ 46,000 ล้านบาทพร้อมด้วยดอกผลเนี่ยตกเป็นของ รัฐ ตกเป็นของแผ่นดิน เอากันอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉะนั้น ทักษิณเขาบอกว่าตอนนี้หนีไปไหนไม่ได้เขากำลังจะขออนุญาตจากศาล นะเขาประกันตัวไว้ ศาลห้ามออกนอกประเทศ นะแต่ก็ไปได้ไปบางครั้งที่ศาลอนุญาต แล้วคราวนี้จะขออนุญาตต่อศาล เพื่อจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อไปคุยกับมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ที่เขาขึ้นภาษีเราถึง 36% ผมก็มาคิดว่าคุณจะไปได้หรือ เพราะประเทศไทยเราผู้นำระดับสูง โดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร โดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร ทีแรกจะส่งสองพี่ชัยไปพี่ชัยหนึ่ง ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะพี่ชัยบิตคอย ส่วนอีกพี่ชัยหนึ่ง นะ เขาชื่อว่าวิชัยกล้วยน้ำว้าก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แต่อเมริกามันไม่ได้นัดครับ มันไม่ได้นัดมาทำไม มันไม่ได้นัด เมื่อไม่ได้นัดแล้วจะรอวันไหนล่ะก็ยังไม่มีกำหนด ก็ยังไปไม่ได้ เขาบอกเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีต้องไปเอง เพราะมีอำนาจโดยตรงที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ แต่เผอิญว่าโดนอเมริกามันคว่ำบาตรไม่ให้เข้าประเทศสหรัฐอเมริกา กรณีที่ส่งไอ้พวกอุยกูร์กลับประเทศจีน สหรัฐคว่ำบาตรตั้งแต่นายก รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม แล้วก็สมช. รัฐมนตรียุติธรรม เจ้าหน้าที่ระดับสูงอีก40คน กรณีอุยกูร์เหมือนกัน สหรัฐอเมริกาก็เลยใช้มาตรการ จำกัดวีซ่า นายกเดินทางไม่ได้ รวมครอบครัว ฉะนั้นผมบอกแล้วว่าท่านนายกรวมทั้งครอบครัวก็หมายถึงคุณทักษิณชินวัตรด้วยที่จะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ แล้วคุณจะไปเจรจาอะไร คุณลองโทนคุณลองนัดไปสิอ้าวทำหนังสือนัดไป เพราะคุณทักษิณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ คุณทักษิณไม่ได้เป็น ข้าราชการการเมือง คุณทักษิณไม่มีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาลชุดนี้ มีสิทธิ์อะไรไปเจรจา แล้วจะเข้าอเมริกาได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ผมฟังข่าวจากรอยเตอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาโค รูบิโอ ได้แถลงการคว่ำบาตรประเทศไทย โรมิโอบอกว่า เป็นการคว่ำบาตรทางวีซ่าเข้าเมือง กรณีส่งอุยกูร์กลับประเทศจีนเมื่อ 27 กุมภาพันธ์ 2568 คือปีนี้ ส่งอุยกูร์กลับไป 40 คน ไอ้ตรงนี้แหละครับพี่น้องทั้งหลาย ที่สหรัฐอเมริกาถือว่า ประเทศไทยเนี่ยสนับสนุน การละเมิดสิทธิมนุษยชน ละเมิดสิทธิมนุษยชน ทักษิณเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย นะเรื่องของที่ลูกสาวที่เป็นนายก โดนฝ่ายค้านกล่าวหาในสภาว่าหนีภาษี218 ล้าน นะใช้ตั๋ว PN ซึ่ง มันเป็นคดีนิติกรรมอำพรางเป็นเรื่องนิติกรรมอำพรางแต่มันยังไม่เป็นคดีเพราะไม่มีใครไปร้อง พรรคประชาชนเขาก็อภิปราย กลางสภาแต่นั่นคือละครบทหนึ่ง อย่าลืมนะว่าพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาดองกัน นะเขาเล่นละครคนละบท แต่ละครนี้มันก็เหมือนเรื่องเดียวกัน เขาเปลี่ยนเขาอะไรเขาตกลงกันเล่นคุณเล่นอย่างนี้แล้วเล่นอย่างนี้แต่ถึงเวลาจะเอาจริงไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าดำเนินคดีส่งไปศาลรัฐธรรมนูญไม่กล้าดำเนินคดีกับคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณแพทองธาร นี่คือมวยล้มต้มคนดูไอ้พรรคการเมืองเนี่ย ฉะนั้นประชาชนเขาหวังพึ่งไม่ได้เพราะคุณพวกเดียวกันเนี่ยกับเพื่อไทยเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ย คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ถ้าคุณจริงใจกับประชาชนคุณแน่จริงสสคุณนะตั้ง100 กว่าคน คุณเซ็นชื่อสิ ร้องต่อประธานสภาให้ส่งเรื่อง ไอ้ตัว PN เนี่ย ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่าการกระทำผิดของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ย มันเป็นนิติกรรมอำพราง ซึ่งผิดจริยธรรม ขั้นร้ายแรงถึงขนาด ต้องให้พ้นจาก นายกรัฐมนตรี คุณกล้ากับนายกกีกี้อย่างนี้ไหม นอกจากเรื่องนี้ยังมีเขาใหญ่อีกโรงแรม เขาใหญ่ โรงแรมเทมวันเล่ ที่คุณอภิปรายมาบอกว่า รุกต้นน้ำลำธาร ที่เขาใหญ่ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยเขารับไม่ได้ แต่คุณ ก็ไม่ทำกัน น่าอับน่าอายจริงๆน่าอับน่าอายจริงๆฉะนั้นเรื่องที่ทักษิณเนี่ย จะเดินทาง ไปสหรัฐอเมริกาเนี่ย โอกาสมันคงจะยาก คือตัวเองไม่มีตำแหน่งแห่งที่อะไรเลย ที่คุณจะไปเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกา จะไปเจรจาแล้วเดี๋ยวเขาถามว่าคุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเป็นอะไร อยู่ๆก็มานั่งทำเนียบรัฐบาลเจรจา ทวิภาคีกับนายกอินเดียอย่างเงี้ย เขาหัวเราะงอหายกันทั้งโลกนะ คุณเป็นอะไร ฉะนั้นไอ้การค้ากับอเมริกาเนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นเรื่องที่สะท้อน ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นว่า ทักษิณเนี่ย ไม่มีสิทธิ์จะทำด้วย และทำก็ทำไม่ได้ด้วย และจะไปอเมริกาได้หรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่ทราบ เพราะเขาคว่ำบาตรกฎหมายของเขาเนี่ย ก็คือกฎหมาย ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ผมขึ้นพาดหัววันนี้ พาดหัวว่าระทึกศาลฎีกา วันมะรืนนี้30 เมษายน แมวไม่หนี แล้วคอยดูไม่หนีจริงๆ เขาประกาศแล้วเขาจะสู้ ยิบตาเลย ไม่ยอมให้ใครมารังแกแล้ว เขาพูดกับคนใกล้ชิดอย่างนี้ ผมก็แอบเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันในข่าวทะลุไมค์ เริ่มตั้งแต่ตี 5นะ บางวันยาวบ้างบางวันสั้นบ้างไม่ต้องยาวไม่ต้องสั้นแล้วครับในนี้คนไปติดทางอะไรอ่ะ บอกว่าเอ้ย TikTok 10 นาที นะแล้วไปดูรายการผม ตอน 2 ทุ่มก็ประมาณสัก20 25 นาที20 นาทีกำลังดี บางทีไม่อยากฟังยาวครับ นะแต่สิ่งจะให้ท่านฟังได้เข้าใจ ก็คือเบต้ากลูแคน แล้วท่านจะรู้ว่าไอ้เบต้ากลูแคนมันดียังไง ไม่มีแล้วมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด แล้วนักวิชาการแพทย์ไทยเป็นปลัดกระทรวงด้วยกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันชัดเจนว่านี่ ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ นี่ยืนยันนะครับ เป็นงานทางวิชาการ ลงไว้ในตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาอ่านจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หน้าปกเขียนว่าอย่างนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือด เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์นี่คืองานทางวิชาการแต่ถ้าผมจะโฆษณา นะ ก็เป็นเรื่องของการโฆษณา นะก็ต้องไปขออนุญาตอย.นะวางขายก็ขออนุญาตอย.ทุกอย่างเรียบร้อยหมด นะอ้าวฟังรายละเอียดกันในตอนท้ายนี่แหละครับ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสาร ที่ มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพ เบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษ หรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ฉลองครบรอบ10 ปี ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อ เบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์ สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2 ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 นะและเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ